สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามผลการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 ในสัปดาห์ที่ 33 กันนะคะ คืนวันศุกร์ที่ 19 เมษายน 2567 เจนัวแพ้ลาซิโอ 0-1 กายารีเสมอกับยูเวนตุส 2-2 คืนวันเสาร์ที่ 20 เมษายน 2567 เอมโปลีเฉือนชนะนาโปลีไป 1-0 เวโรนาชนะอูดิเนเซ่ 1-0 คืนวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 ซาซูโอโลแพ้เลเช่ 0-3 โตริโนเสมอกับโฟรซิโนเน่ 0-0 ซาแลนิตาน่าเปิดบ้านแพ้ฟิออเรนติน่า 0-2 มอนซาแพ้อตาลันตา 1-2 คืนวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 โรม่าแพ้โบโลญญา 1-3 และเอซีมิลานค่ะ เปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานไป 1-2 พาคุณผู้ชมไปดูกันที่ตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล 2023-2024 หลังแข่งขันสัปดาห์ที่ 33 เสร็จสิ้นไปค่ะ อินเตอร์มิลานหลังจากที่ไปเก็บ 3 แต้มได้สำเร็จในบ้านของเอซีมิลานนะคะทำให้มีเพิ่มเป็น 86 แต้มจาก 33 นัด ยังนำโด่งเป็นจ่าฝูงแล้วค่ะ โดยมีเอซีมิลานที่มี 69 แต้มจากการลงแข่ง 33 นัดช่องว่างระหว่างคะแนนห่างถึง 17 แต้มขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีก 5 นัดนะคะทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยการันตีการคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลนี้ไปครองแน่นอนแล้วล่ะค่ะโดยถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 116 ปีของเกมมิลานดาร์บี้แมตช์ที่มีการตัดสินแชมป์ลีกกันในเกมนี้นะคะขณะที่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนเป็นทางด้านของยูเวนตุสค่ะ 33 นัดมี 64 แต้ม อันดับที่ 4 โบโลญญามี 62 แต้มนะคะ อันดับที่ 5 โรม่า 32 นัดมี 55 แต้ม อตาลันตาอันดับที่ 6 32 นัดมี 54 แต้ม ลาซิโอค่ะอยู่ในอันดับที่ 7 มี 52 แต้มนะคะ นาโปลีอันดับที่ 8 49 แต้ม อันดับที่ 9 ฟิออเรนติน่า 47 แต้มค่ะ อันดับ 10 โตริโน 46 แต้มนะคะ มอนซาอันดับที่ 11 มี 43 แต้มอันดับที่ 12 เจนัวค่ะ 39 แต้ม อันดับ 13 เลเช่มีอยู่ 35 แต้ม กายารีอันดับที่ 14 ของตารางคะแนนค่ะ ตอนนี้มี 32 แต้ม อันดับ 15 เวโรนานะคะ 31 แต้ม เท่ากันกับเอมโปลีอันดับที่ 16 ขณะที่อันดับ 17 และอันดับ 18 คืออูดิเนเซ่และโฟซิโนเน่ค่ะ ตอนนี้มี 28 แต้มเท่ากัน ซาซูโอโลอันดับ 19 มี 26 แต้ม ซาแลเนตาน่าอันดับที่ 20 มี 15 แต้ม ขณะที่ตำแหน่งดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาอิตาลีหลังผ่านสัปดาห์ที่ 33 ไปเลาตาโรมาติเนสจากอินเตอร์มิลานซึ่งคว้าแชมป์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะยิงไป 23 ประตูนำเป็นดาวซัลโวอยู่ในขณะนี้ดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสค่ะยิงไป 16 ประตูตามมาด้วยโอลิวิเยชิรูจากเอซีมิลานนะคะยิงไป 13 ประตูวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลียิงไป 13 ประตูและอัลเบิร์ตกุดมุสซันนะคะยิงไป 13 ประตูค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ